สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาให้ดูการ์ดชินจัง ที่แถมมากับขนมแคยอนชินจัง ซึ่งตอนนี้ผมก็เก็บสะสมครบทั้ง หกสิบห้า แบบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาให้เพื่อนได้ดูกันนะว่าการ์ดทั้ง หกสิบห้า ใบ จะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ สำหรับเบอร์หนึ่งถึงเบอร์สิบห้าก็จะเป็นการ์ดเลเซอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่เบอร์หนึ่งเป็นทางด้านมิซาเอะ เบอร์สองฮิโรชิ เบอร์สามฮิโรชิ เบอร์สี่มิซาเอะ เบอร์ห้าคุณครูใหญ่ เบอร์หกฮิโรชิ เบอร์เจ็ดคุณครูใหญ่ เบอร์แปดมิซาเอะ เบอร์เก้าชิโนสุเกะ เบอร์สิบชิโนสุเกะ เบอร์สิบเอ็ดชิโนสุเกะ เบอร์สิบสองชิโนสุเกะ เบอร์สิบสามชิโนสุเกะ เบอร์สิบสี่ชิโนสุเกะ และก็เบอร์สิบห้าเป็นชิโนสุเกะ สำหรับการ์ดเบอร์สิบหกถึงเบอร์หกสิบห้าก็จะเป็นการ์ดกระดาษธรรมดานะครับ เบอร์สิบหกเป็นชิโนสุเกะ เบอร์สิบเจ็ดชิโนสุเกะ เบอร์สิบแปดชิโนสุเกะ และชิโร่ เบอร์สิบเก้าชิโนสุเกะ เบอร์ยี่สิบชิโนสุเกะ เบอร์ยี่สิบเอ็ดชิโนสุเกะ เบอร์ยี่สิบสองชิโนสุเกะ และฮิมาวาริ เบอร์ยี่สิบสามชิโนสุเกะ เบอร์ยี่สิบสี่มาซาโอะคุง เบอร์ยี่สิบห้าชิโนสุเกะ เบอร์ยี่สิบหกคาซามะคุง เบอร์ยี่สิบเจ็ดเนเน่จัง เบอร์ยี่สิบแปดชิโนสุเกะ เบอร์ยี่สิบเก้าชิโนสุเกะ เบอร์สามสิบชิโนสุเกะ เบอร์สามสิบเอ็ดฮิมาวาริ เบอร์สามสิบสองชิโนสุเกะ เบอร์สามสิบสามชิโนสุเกะ เบอร์สามสิบสี่โบจัง เบอร์สามสิบห้าคาซามะคุง เบอร์สามสิบหกชิโนสุเกะ เบอร์สามสิบเจ็ดเนเน่จัง เบอร์สามสิบแปดชิโร่ เบอร์สามสิบเก้ามาซาโอะคุง เบอร์สี่สิบชิโนสุเกะและชิโร่ เบอร์สี่สิบเอ็ดชิโนสุเกะ เบอร์สี่สิบสองฮิมาวาริ เบอร์สี่สิบสามฮิมาวาริและชิโร่ เบอร์สี่สิบสี่ชิโนสุเกะ เบอร์สี่สิบห้าชิโนสุเกะ เบอร์สี่สิบหกเนเน่จัง เบอร์สี่สิบเจ็ดมาซาโอะคุง เบอร์สี่สิบแปดโบจัง เบอร์สี่สิบเก้าคาซามะคุง เบอร์ห้าสิบฮิมาวาริ เบอร์ห้าสิบเอ็ดชิโนสุเกะ เบอร์ห้าสิบสองโบจัง เบอร์ห้าสิบสามคาซามะคุง เบอร์ห้าสิบสี่ไอจัง เบอร์ห้าสิบห้าชิโร่ เบอร์ห้าสิบหกมาซาโอะคุง เบอร์ห้าสิบเจ็ดโบจัง เบอร์ห้าสิบแปดเนเน่จังเบอร์ห้าสิบเก้ามาโซคุงเบอร์หกสิบชิโนสุเกะ เบอร์หกสิบเอ็ดไอจังเบอร์หกสิบสองชิโร่เบอร์หกสิบสามฮิมาวาริ เบอร์หกสิบสี่ชิโนสุเกะเบอร์หกสิบห้าเนเน่จัง และก็ด้านหลังของการ์ดนะครับก็จะเป็นชินจังแล้วก็เพื่อนๆเนาะกำลังเต้นแบบสนุกสนานกันนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับการ์ดชินจังที่แถมมากับขนมแคยอนชินจังทั้งหกสิบห้าแบบ ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าก็ลาไปแล้วสวัสดีครับ